กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมมาอีกแล้วนะครับสำหรับ Hobbit Gaming และเกม Pokemon Brilliant Diamond พัมพาม เอาล่ะครับผมต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับผมเราได้เดินทางมาจากถนน สองศูนย์ห้า นะครับ และได้พบกับพวกแก๊งกาแล็กติกนะครับผมน่าจะเป็นแก๊งที่เราจะต้องเจอตั้งแต่ต้นจนจบหลังจากนี้ไปนะครับผมเอาล่ะ หลังจากนี้เราจะเดินเข้าสู่ Eternal Forest กันแล้ว ไปเลย Eternal Forest เฮ้ย ใครเอ่ย สวัสดีฉันชื่อเชอริลนะ แล้วคุณ อ๋อ โอเค ชื่อของคุณคือฮอบบิทใช่ไหม ฉัน ฉันรู้สึกดีมากๆเลยที่ได้เจอคุณนะ ฮอบบิท คือฉันมีเรื่องอยากจะขอให้ช่วยอ่ะ ก็คือฉันต้องการที่จะเดินผ่านป่าเนี้ย แต่ว่าฉันกลัวมากๆเลยที่จะเดินทางคนเดียวอ่ะ เอิม แล้วก็มีพวกบ้าที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ ที่เรียกตัวเองว่า Galactic Group อ่ะ อืม ขอฉันไปด้วยได้ไหมอ่ะ โอเคครับ เราจะมีเชอริลเดินตามก้นไปนะฮะตอนนี้ โอเค ได้เลยเชอริล เดี๋ยวพี่จะพาน้องไปเอง โอ้ ทางออก ในที่สุดพวกเราก็มาถึง ฉันขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าเป็นฉันเองฉันคงมาไม่ถึงแน่ๆเลยอะ อ่ะ ครับผม <laughs> โอเคครับผม เมื่อกี้นี้นะครับ เราได้อยู่ใน Eternal Forest นะครับ เราเจอกับการต่อสู้แบบดูโอนะครับผม และเราได้จับคู่กับคุณเชอริลเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็ โอเค ตอนนี้เราจะได้เดินทางไปที่ Eterna City กันแล้ว แต่ระหว่างทางจะเจออะไรเราไปรับชมกันเลย อ๋อ นี่มันยังตัดไม่ได้ มันต้องใช้อะไร ไอ้ ไอ้ท่าคัดก่อนใช่ไหม ผมเดินเข้ามาเก็บเบอร์รี่ก่อนนะครับ โอลานเบอร์รี่นะทุกคน ที่ผมจำไม่ผิดนะ โอลานเบอร์รี่คือเบอร์รี่ที่แบบ มันติดตั้ง ติดตั้งให้โปเกมอนได้ แล้วมันก็จะกินตอนที่มันรู้สึกว่า นี่ไง มันก็จะกินตอนที่มันรู้สึกว่าเลือดมันจะหมดแล้วอะไรเงี้ย โอเคครับผม เดินต่อ เฮ้ย ผมว่าไอ้พวกแก๊งตกปลาเนี่ยมันต้องสู้แน่ๆเลย อ้าว นี่ไง เห็นไหม ผมไม่ได้คิดไปเอง โอเค หลังจากที่เราตบอ่าเทรนเนอร์นักตกปลานะครับ ตบกันแบบยับยับไปเลยนะฮะ คือเขาโปเกมอนเยอะมาก ส่วนใหญ่จะเป็นคอยคิงนะ มันก็เลยสู้ง่ายหน่อย นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Eterna City แล้วนะครับ อันดับแรกที่เราจะไปคือโปเกมอนเซ็นเตอร์ครับ เหมือนเดิม เอ้ย โอ้โห ระหว่างทางเข้า เจอไอ้พวก Galactic Team ด้วย โอเค ผมขอไปคุยกับเขาหน่อย เฮ้ย นายนายนายไอ้เทรนเนอร์คนนั้นเหรอ ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวฉันจะกลับมาตบแกอีกรอบนึงแน่นอน อ้าว อะไรวะน่ะ ขอเดินสำรวจแป๊บนึง อุ๊ เข้า cutscene ว่ะ โอ้ นั่นโปเกเด็กเหรอ เธอต้องเป็นคนที่ช่วย Professor โลแวนอยู่แน่เลยอ่ะ ชื่ออะไรล่ะ โอ้ สวัสดีนะฮอบบิท ฉันจะจำชื่อเธอเอาไว้นะ ฉันชื่อคริส ซินเทียนะ อืม ฉันชื่อซินเทีย ฉันก็เป็นโปเกมอนเทรนเนอร์เหมือนเธอนั่นแหละ ตอนนี้ฉันก็ศึกษา โปเกมอนในตำนาน โอเคครับ <laughs> ขออภัย กำลังศึกษาโปเกมอนในตำนานอยู่นะตอนนี้ ที่นี่คือ Eternal City นะ มันมีรูปปั้นของโปเกมอนโบราณอยู่นะ อืม เป็นโปเกมอนที่ทรงพลังมากๆเลยนะ ไหนขอภาพด้วยดิ เอาได้ ที เอ็ม เก้าสิบสาม มา คืออะไร โอ้ โอเคครับ เราได้มาแล้วนะครับ Hidden Move Cut นะฮะ โอเค เราสามารถตัดต้นไม้ได้แล้วตอนนี้ สวย ขอบคุณนะพี่สาวซินเทีย โอเคครับผม ไหนดูดิ เฮ้ย หรือเราต้องใช้ เอ้ยอะไรทุกคนเห็นเหมือนผมไหม ผมว่าเมืองนี้เราต้องได้จักรยานแน่เลยว่ะ อะ Herb Shop เหรอ อ๋อ เป็นเกี่ยวกับสมุนไพรสมัยพรุนนะครับผม โอเค ผมขอเดินสำรวจแป๊บนึง นี่ไงครับทุกคน เป็นเมืองที่เราได้จักรยานจริงๆด้วย เราจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่อีกแล้วนะครับ ฮัลโหลคุณ ฉันต้องไปช่วยแกก่อนสินะ โอเค แล้วฉันจะต้อง โอเคครับหลังจากที่เราเดินต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมมา ผมว่าเราเปิดดูแผนที่ดีกว่า Defeat Gardenia at Eterna Gym อ๋อโอเค เราต้องมาตบที่ยิมนะครับ มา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 เข้าไปแล้วกัน ไม่เสียเวลา โว้ว ที่นี่คือยิมของฉันนะ โอเค ฉันจะไปรออยู่ด้านหลังนะผู้ท้าชิง เชิญเข้ามาสู้กับฉันได้เลย โอ้โห โอ้โห โอเคครับผม เราไปตบเหล่าเทรนเนอร์ แล้วไปเจอกันตอนเจอกาเดเนียเลย เฮ้ย โอเคครับทุกคนนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ยิมที่ Eterna City นะครับผม ยิมนี้เข้ามาสู้กับโปเกมอนเทรนเนอร์จะใช้เวลาหน่อยนะครับ เพราะว่า เขาจะปรากฏตัวออกมาทีละคนนะครับผม แต่ของผมเนี่ยเริ่มต้นจากการสำรวจทางซ้ายนะครับ แล้วก็ค่อยมาทางสำรวจทางขวา จะมีทั้งหมดสี่คนนะครับผม ก็ ไปจัดการเขากันได้เลยนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ เจอกับหัวหน้ายิมแล้ว แต่ผมขอไปรีเลือดก่อน เอาล่ะครับ หลังจากที่เราไปรีเลือดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็จะมาตบโปเกมอน gym leader คนต่อไปแล้ว Let's go โอ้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  กาดิเนีย ฉันรอตั้งนานแน่ ฉันคือหัวหน้ายิมอีเทอร์นานะ ฉันชื่อกาดิเนีย เป็น master โปเกมอนธาตุพืชน่ะ อืม มาเลย ผมขอตบพี่สักหนึ่งทีแล้วกันนะครับ โคตรเท่เลยว่ะ เท่เกินไปแล้ว เท่เกินไป เท่เกินไปแล้ว ฮายาชิกาเมะ จัดการมันเลย โกเติ้ลของฉัน ต่อเลยต่อเลย ขอกัดอีกสักหนึ่งที ธาตุธาตุพืชเจอพืชนะ <laughs> พืชเจอพืช โอเคผมขอเปลี่ยนโปเกมอนก่อน มาดิ แกเจอฉันแน่ ฉันขอแค่ดอกเดียว วันช็อต อ้าว ไม่นะ โอ้ยเพิ่มเลือดเต็มหรือเปล่า เลือดเต็มหรือเปล่า ถ้า ถ้า เลือดแม่งเต็มเฉย เออ เลือดเต็มก็โดนไปสองที โดนไปสองทีก็แล้วกะ อุ้ย อุ้ย โดนสวน โดนสวน เฮ้ย เพิ่มเลือดอีกแล้ว โอ้โห ไอหมอนี่มันติดยานะครับ มันติดยานะครับ โอ้โห ป่วยเหรอฮะ ป่วยเหรอ กินยาไม่พักเลยป่วยเหรอฮะฮะ เขาใช้ Razor Leaf มาเดี๋ยวเราสวน เดี๋ยวเราสวน เออ แม่สงสัยมันป่วยครับ สงสัยป่วย กินยาตลอดเลย สงสัยป่วย มา ตัวสุดท้ายของแกแล้ว ผมว่าน่าจะใช้ได้นะ เออ โอ้โห โดนโคตรแรงเลย โอ้ยมันกินเบอร์รี่ว่ะ ตบเม็ด มันตบเม็ด <laughs> นายจะพูดอะไร นายคิดว่านายจะชนะฉันแล้วอย่างนั้นเหรอ ฮึ ไม่มีทางซะหรอก เฮ้ย เอ้ย โอ้โห ต้องมีคอนเทนต์ ได้ได้ อะไรวะเนี่ย โห โคตรจะก่อย เฮ้ย เฮ้ย ไม่นะ ลูซิโอ เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เฮ้ย มันธาตุเดียวกัน กัดแม่งเลย เฮ้ยครึ่งหลอด ไม่ต้องกินยาแล้วเบอร์รี่อะไรก็ไม่ต้องกิน เออ คอนเทนต์ คอนเทนต์ <laughs> คอนเทนต์สวยครับ ยอดไปเลยอ่ะ นายเจ๋งมากเลยอ่ะ ขอบคุณสำหรับ สองพันเก้าร้อยสี่ บาทด้วยนะครับคุณพี่ อุ้ย นายสุดยอดมากๆเลยนะ โปเกมอนของนายนี่เลี้ยงมาดีจริงๆเลยอ่ะ ขอบคุณนะครับ โอเค เข็มกัดอันที่สองเราก็ได้มาแล้วนะทุกคน Forest Base สวยงาม สวยงาม เฮ้ย ได้สติกเกอร์ โอเค ได้สติกเกอร์มาด้วย ได้ ที เอ็ม แปดหก มาด้วย โอ้ อุ้ย ไอ้ท่า ไอ้ท่าผูกหญ้าเมื่อกี้นี้ครับ โอเคฮะ ไป เราออกไปข้างนอกกันเถอะ ผมว่าเราต้องได้จักรยานแล้วแน่เลย เอ้ย อย่างนี้เราใช้ท่า Hidden Move ท่าตัดได้แล้วหรือเปล่า ถ้ามันขึ้น โอเค ถ้ามันขึ้นสีดำอย่างนี้แสดงว่าเราใช้ได้แล้วนะครับ สวยงามมากๆ เดี๋ยวผมขอฮิวก่อน ขอฮิวก่อน ขอฮิล ฮิลก่อน อะไรวะเนี่ย โอเคครับ เมื่อกี้นี้เหมือนเราใช้นี่ไงนี่เหมือนเราใช้ Hidden แล้วนะ โอเค ตัดที่ลูกพ่อ โชเดะตรงกลางไม่ต้องตัดทั้งหมดหรอก ขอสำรวจหน่อยได้ไหม เฮ้ย ทำไมพวกผมบ๊อบมันอยู่เต็มเลยวะเนี่ย เอาแล้ว โอเคครับ เราเดินขึ้นมาชั้นสุดท้ายแล้วนะฮะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ต้องเป็นยายคอมมานเดอร์พวกนั้นแน่เลย อืม ฉันต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ต้องการจะสู้กับแกยังไงล่ะ ก็มาดิไอ้เจ๊ โอ้โห Flamethrower มันแรงมาก ขอโทษทีนะครับ ฉันมาแพ้ให้เด็กอมมือได้ยังไงเนี่ย เอาแพ้บ้างก็ได้ มาจูปิเตอร์เหลืออีกคนนึง อีกคนนึงนี่เนปจูนปะเนี่ย ผมว่ามันเป็นต้องชื่อเนปจูนแน่ โอเค เฮ้ย ผมเอาโปเกมอนคืนคุณแล้วนะครับผม ทีมกาแล็กติกเขาต้องการที่จะรวบรวมพลังงานอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ เดี๋ยวผมจัดการให้ อ๋อ อย่าบอกนะ เขาคือ เขาคือ นั่นไงครับ เขาคือประธานบริษัท กูนึกไว้แล้ว อืม ขอบคุณที่ช่วยผมนะ ผม ไม่สามารถที่จะตอบแทนอะไรได้มากมายนะเท่าไหร่หรอก แต่ว่า ผมจะให้จักรยานเป็นของขวัญของคุณก็แล้วกันนะครับ ไหน ไหนไหน ขอเลือกหน่อยดิ ไหนไหน เอาละ ไปเลือกสีจักรยานได้เลย ต้องการสีไหนผมเหรอ สำหรับผมนะ ผมเป็นคนชอบสีฟ้ามากๆนะครับผม โอเคครับผม ครับ <laughs> โอเค สีฟ้าเป็นสีที่โปรดปรานนะครับ แต่ผมไม่เลือก ผมเลือกสีเหลือง เอาละครับผม ตอนนี้เราก็ได้จักรยานมาแล้วนะครับ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราแล้วนะ โอเค โอเคครับผม อี พี นี้ขออยู่ที่ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ มีอะไรติชม พิมพ์ที่ใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้เลยนะครับผม โอเคฮะ Hobbit Gaming ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ใน อี พี หน้า บ๊ายบาย